การเข้าควบคุมอำนาจของคสช.เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พ.ศ. 2557 ไม่เพียงแต่มีเป้าหมายเพื่อแก้ไขวิกฤตทางการเมืองเท่านั้น แต่ภาระและความหวังในการกอบกู้วิกฤตเศรษฐกิจที่ผ่านมา ถือเป็นปมปัญหาสำคัญ ที่รัฐบาลต้องเร่งเดินหน้าแก้ไขให้เกิดรูปธรรม ภายใต้เงื่อนไขเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัด ก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และทีมเศรษฐกิจในคสช.ซึ่งประกอบด้วยนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุล ได้ระดมสมองระดับขุนพลทางเศรษฐกิจ เพื่อฉายภาพโครงสร้างเศรษฐกิจไทยในอนาคต ที่ระบุว่าปัจจุบันประเทศไทยมีจุดอ่อน 4 ประการ คือการใช้พลังงานอย่างฟุ่มเฟือย โครงสร้างภาษีที่ไม่สมดุลกับการพัฒนาการลงทุน โครงสร้างต้นทุนเพื่อการขนส่งสินค้า ที่ปัจจุบันผูกขาดกับราคาพลังงานที่สูงจนเกินไป และมีจุดอ่อนด้านการศึกษาในการผลิตนักศึกษาเพื่อทักษะวิชาชีพ ซึ่งหากดูลักษณะในภาพรวม ถือว่ายังต้องอาศัยการแก้ไขปัญหาในระยะยาว แต่หากมาดูเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับการยังชีพของประชาชน ในยุคคสช.ประชาชนส่วนใหญ่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าขณะนี้ค่าครองชีพมีอัตราที่สูงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ส่วนหนึ่งมาจากราคาพลังงานและก๊าซภาคครัวเรือน ที่รัฐบาลอ้างการเก็บเงินสะสมเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง โดยเฉพาะล่าสุดกระทรวงพลังงานประกาศใช้นโยบายการลอยตัวก๊าซ LPG ที่ระดับ 24 บาท 16 สตางค์ต่อกิโลกรัม ซึ่งสวนทางต่อการปรับลดราคาก๊าซ LPG ในตลาดโลกที่ 442 เหรียญสหรัฐต่อตัน ทำให้ประชาชนส่วนหนึ่งมองว่าการดำเนินนโยบายของรัฐบาลไม่เป็นธรรมต่อประชาชน
ชาวบ้านคัดค้านเนื่องจากการทำ EAA ไม่ได้ทำประชาวิจารณ์จากชาวบ้านอย่างแท้จริงนะครับ ชาวบ้านเขายกเมฆสีทองเองครับ รู้จักไหมครับ เมฆสีทอง คือเขาทำเองพูดเองเออเอง โดยที่ชาวบ้านคัดค้านตั้งแต่อบต.อำเภอ ถึงจังหวัดชาวบ้านคัดค้านนะครับ แต่ EAA ดันผ่าน เหตุที่ชาวบ้านคัดค้าน เพราะรู้ข้อมูลจากพื้นที่ขุดเจาะบ่อน้ำมันต่างๆ ล่าสุดก็ที่อุดรหนองแสงที่ชุมชน ที่อุดรนะครับ ที่หนองแสง เจอสัมภาษณ์ตัวเป็นๆนะครับ จากน้าภูธรเขาได้รับผลกระทบด้านระบบหายใจ ภูมิแพ้ เพราะมีสารประหลอดช่วงการเทสทดสอบการขุดเจาะน้ำมันว่ามีปริมาณน้ำมันหรือก๊าซมากน้อยเพียงใด ผมจึงมาร้องเรียกความเป็นธรรมจาก ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับสำนักงานกพลนะครับ ให้ท่านรับทราบว่า ชาวบ้านคัดค้านไม่ให้มีการขุดเจาะสำรวจบ่อน้ำมันนะครับ อีกเรื่องนะครับ ผมอยากเห็น ประเทศไทยทำไบโอดีเซล เอาข้าวโพดมาทำเอทานอลนะครับ เพราะพื้นที่ หลายๆจังหวัดทั่วประเทศนะครับ การเกษตรจะยั่งยืน เพราะชาวบ้านมีรายได้ที่มั่นคงคือเอาข้าวโพดมาทำเอทานอลครับ
ทั้งนี้เมื่อวันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมา กลุ่มเครือข่ายประชาชนปกป้องประเทศสภาธรรมาภิบาล และสภาปฏิรูปพลังงาน นำโดยพันโทแพทย์หญิงกมลพันธ์ชีวพันธ์ศรีได้ยื่นข้อเสนอถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี กรณีเกณฑ์ปรับโครงสร้างราคาพลังงาน 7 ข้อ คือ 1. ขอให้ยกเลิกมติคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ ที่เกี่ยวข้องในการกำหนดราคาน้ำมันที่ขายในประเทศ โดยควบคุมค่าการกลั่นและค่าการตลาดไม่เกิน 2 บาทต่อลิตร 2. ขอให้ออกมติใหม่ โดยจัดลำดับก๊าซให้ครัวเรือนเป็นลำดับแรก ยานยนต์เป็นลำดับที่ 2 ส่วนที่เหลือจึงให้ภาคอุตสาหกรรมและปิโตรเคมี ขณะเดียวกันให้ยกเลิกมาตรการอุ้มธุรกิจปิโตรเคมี เช่นการไม่ต้องเสียภาษีสรรพสามิตของก๊าซหุงต้ม เพื่อการจ่ายไฟฟ้าน้อยกว่าของประชาชน 3. กำหนดให้ขายก๊าซหุงต้มให้ครัวเรือนและยานยนต์ ราคาไม่เกิน 18 บาทต่อกิโลกรัม เพราะราคาที่ขายหน้าหลุมขุดเจาะในต่างประเทศ ปัจจุบันอยู่ที่ 3 บาทต่อกิโลกรัม รวมถึงการลดราคาก๊าซ NGV ลง 5 บาท 4. ขอให้ลดเงินกองทุนน้ำมันในน้ำมันเบนซิน 95 ลิตรละ 5 บาททันที และเปลี่ยนการเก็บเงินกองทุนให้เป็นภาษีสรรพสามิต 5. ลดราคาค่าไฟฟ้าลง 70 สตางค์ต่อหน่วย 6. ยุติการขุดเจาะก๊าซน้ำมันที่สร้างผลกระทบต่อประชาชนและสิ่งแวดล้อมโดยไม่ผ่าน EIA และ 7. เสนอให้มีการทำไบโอดีเซลจากต้นกระถินยักษ์เพื่อทดแทนการขุดเจาะพลังงานจากใต้ดิน
ที่มาวันนี้เรามีเป้าประสงค์อยู่ 2-3 อย่าง ก็คือว่า 1 จะต้องให้ลดราคาแก๊สลงค่ะอย่างน้อย 5 บาท เพราะอะไร เพราะราคาปากหลุมตอนนี้นะคะแก๊สธรรมชาติอยู่ที่ 3 บาทเองนะคะ ตลาดโลกนะคะแต่ว่าของเมืองไทยเราคิดอยู่ที่ 10 บาทนะคะ อันนี้มันก็ต่างกันแล้ว แล้วก็ตามมติครม.ก็เคยมีเมื่อก่อนนี่บอกว่า ราคาแก๊สให้อิงตามน้ำมันเตาตามราคาตลาดโลกแต่ปัจจุบันราคาตลาดโลกอย่างที่ซาอุนะคะราคาแก๊สหุงต้มอยู่ที่ 15 บาทเองนะคะ แต่ว่าเราเองนะตอนนี้ขายประชาชนอยู่ที่ 24 บาทนะฮะมันก็ไม่เป็นธรรมกับประชาชนแล้วก็คนที่กำหนดราคาแก๊สปากหลุมคือขุดมาจากปากหลุมเนี่ยก็คือคณะกรรมการปิโตรเลียมนะคะซึ่งประกอบด้วยปลัดกระทรวงพลังงานเป็นประธานนะคะซึ่งมันไม่ถูกต้องนะคะไม่ถูกต้องที่จะ อ้างอิงราคาเมื่อกำหนดเมื่อปี 56 ซึ่งราคาแก๊สกับราคาน้ำมันยังไม่ลดเลยนะคะเป็นสิ่งหนึ่งแล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะค่าไฟฟ้าทุกคนก็รู้ว่าอิงตามราคาแก๊สธรรมชาติใช่ไหมแล้วราคาแก๊สธรรมชาติก็ส่วนใหญ่ก็จะชอบอ้าง ราคาตลาดโลกว่าสูงสูงสูงแต่จริงๆตอนนี้ไงฮะว่าราคาตลาดโลกตอนนี้เหลือแค่เท่าไหร่ฮะ3 บาทนะคะของไทยยังคิดอยู่ที่10 บาทอยู่เลยแพงกว่ากันตั้ง3 เท่านะคะซึ่งอันนี้ก็จริงๆแล้วประชาชนเนี่ยควรจะได้รับประโยชน์จากการที่ราคาตลาดโลกนะคะไม่ว่าน้ำมันหรือแก๊สลดลงแต่ปรากฏว่าไม่ใช่ค่ะคนไทยเรา แก๊สหุงต้มก็แพงขึ้นถูกไหมฮะทุกคนต้องซื้อข้าวแกงแพงขึ้นถูกไหมคะแทนที่จะลดลงสัก20 บาทหรือ อะไรเนี่ยนะปรากฏว่า30 40เพราะอะไรเพราะว่าแก๊สหุงต้มแพงขึ้นที่รัฐบาลนี้อนุมัติให้ขึ้นราคานะคะจริงๆแล้วต้องลดลงอย่างน้อย5 บาทนะคะนี่เป็นการคำนวณจากที่ราคาแก๊สปากหลุมนะคะ
อย่างไรก็ตามข้อเสนอดังกล่าวถือว่าเป็นจุดสำคัญที่รัฐบาลต้องทบทวนเพื่อนำไปพิจารณาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจอย่างเร่งด่วนเพราะขณะนี้ประชาชนกำลังประสบปัญหาความเดือดร้อนจากค่าครองชีพที่ขาดการควบคุมอย่างจริงจังทั้งเรื่องราคาพลังงานสินค้าอุปโภคบริโภคและการขนส่ง แม้ที่ผ่านมารัฐบาลจะเสนอแนวทางการออกมาตรการจัดเก็บภาษีที่เพิ่มขึ้นจากภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างหรือแม้แต่กระทั่งการจัดเก็บรายได้จากภาษีมูลค่าเพิ่มจากเดิม 7% เป็น 10% ในวันที่ 1 ตุลาคมเพื่อเพิ่มงบประมาณให้กับการคลังของประเทศแต่ทั้งหมดอาจไม่ใช่การแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดเพราะตราบใดที่ประชาชนยังมีปัญหาเรื่องปากท้องเรื่องการประกอบอาชีพมาตรการดังกล่าวอาจถือว่าเป็นการซ้ำเติมความเดือดร้อนและผลักภาระให้กับประชาชน